ไส้กรอกทอดจ้าไส้กรอกทอดจ้าไส้กรอกแดงทอดสดๆใหม่ๆเลยนะจ๊ะ
เอ๊ะ นั่นมันยายเจนอ้วนนี่ นี่ยายเจนอ้วน
พิมพ์เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ก็ฉันกับสามีเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ แต่ว่าบังเอิญจังเลยเนาะเจอเพื่อนเก่าสมัยมหาลัย และนี่ไปไงมาไงถึงมาขายไส้กรอกแดงได้อะ
ก็ไม่มีอะไรหรอก พอดีว่าฉันอยากขายของอ่ะ ทำแล้วมันสบายใจกว่าทำงานออฟฟิศตั้งเยอะ
แน่ใจเหรอว่าสบายใจ ไม่ใช่ทำเพราะว่าไม่มีปัญญาหางานดีๆหรอ
นี่พิมพ์เจอกันทั้งทีอะถ้าจะมาพูดแบบเนี้ยไม่ต้องทักกันดีกว่านะ
ก็ฉันพูดความจริงนี่ มีที่ไหนเรียนจบมหาลัยแล้วมาขายไส้กรอกแดง
ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนก็แล้วกัน อย่างน้อยมันก็เป็นอาชีพที่สุจริต
ไม่มีผัวเนี่ยก็เหนื่อยหน่อยนะ ดูฉันสิ ไม่ต้องทำงานเลยอยู่สบายๆ เพราะว่ามีผัวเลี้ยง นี่ เธอไม่อยากรู้หรอว่าผัวฉันเป็นใคร แต่ถึงเธอไม่ถามเนี่ย ฉันก็รู้ว่าเธออยากรู้ ฉันจะบอกให้เอาบุญก็ได้นะ สามีฉันเนี่ย ก็ไอ้ไงเรียนมหาลัยคนที่แกเคยแอบชอบอะ จำได้ปะ ฉันยังจำหน้าเธอได้อยู่เลย ตอนรู้พวกเราคบกันอะ โคตรตลกเลย เธอชอบเขาแต่ว่าเขาเลือกฉัน
เอ้าเจนมาเยี่ยมเราเหรอ
อืม ไอเป็นไงบ้างอะ
ที่รักคะ นี่ค่ะ
ที่รักงั้นเหรอ หมายความว่ายังไงอะพิมพ์
เรากับพิมพ์ ตกลงคบกันเป็นแฟนแล้วล่ะ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะเจน เราสองคนอุตส่าห์คบกันเธอก็ควรดีใจสิ ใช่ไหมคะที่รัก
อืม ฉันยินดีด้วยนะ นี่ เล่าเสร็จยัง ถ้าเสร็จแล้วฉันจะได้ทำมาหากินต่อ
เจน ฉันเนี่ยรู้นะว่าเธอน่ะอิจฉาฉัน แต่เธอแกล้งทำเป็นไม่ใส่ใจใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่เคยคิดอิจฉาเธอเลยนะพิมพ์ ที่ผ่านมาฉันก็ไม่เคยคิดจะใส่ร้ายเธอเลย มีแต่เธอนั่นแหละ ที่รู้อยู่เต็มอกว่าฉันชอบไอซ์อะแต่เธอก็ยังทำแบบนั้น
นี่ เธอจะมาโทษฉันมันก็ไม่ถูก ไอ้คนเลือกฉันเอง ใครก็จะมาเลือกผู้หญิงสภาพแบบเธอกันล่ะคะ หัดตักน้ำใส่กระโหลกแล้วก็ชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้าง สภาพแบบเนี้ย นี่ถ้าไอซ์เขาไม่เห็นเธอในสภาพตกอับนั่งขายไส้กรอกแดงอยู่แบบเนี้ย เขาจะรู้สึกสมเพชเธอขนาดไหนอะฮะ ลองคิดดูสิ
แม่ค้าครับไส้กรอกแดงนี่ขายยังไงครับ
ไม้ละ10 บาทค่ะ ไอซ์
เอ้าเจน เจนจริงๆด้วยอ่ะ เจนมาขายไส้กรอกแดงอยู่แถวนี้เองเหรอ
อืม
โหดีเลย เรากับพิมเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้อ่ะต่อไปคงได้เจอเจนบ่อยแน่นอน
อืม เราเพิ่งเจอพิมพ์เมื่อเช้าอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยดีจัง ไม่คิดเลยนะว่าจะเจอเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยที่นี่อ่ะ แล้วเจนสบายดีเปล่า
สบายดี เจนก็ขายไส้กรอกแดงเนี่ยแหละ สบายใจดี ถึงมันจะได้เงินน้อยนะ แต่ก็ไม่ต้องไปปวดหัวกับใคร
ดีแล้วแหละเราจะขายอะไรจะทำอะไรขอแค่ทำในสิ่งที่เราชอบมันก็ดีทั้งนั้นแหละ งั้นเดี๋ยวไออุดหนุนเจนเองจะซื้อไปฝากพนักงานที่บริษัทอ่ะ
ไม่ต้องหรอกไอ้ เดี๋ยวเจนเลี้ยงเอง ลูกน้องไอ้กี่คนอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรของซื้อของขายนะเจนนี่ก็เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ไอ้หมายถึงเจนอ้วนเหมือนเดิมน่ะเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น เราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเราหมายความว่าเจนยังเป็นคนใจดีเหมือนเดิมน่ะ และอีกอย่างไม่ว่าเจนจะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญเท่าเจนเป็นคนดีหรอก
แต่สุดท้ายแล้วผู้ชายเขาก็ชอบคนที่สวยที่หุ่นดี มากกว่าคนใจดีไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงอ่ะ อย่างน้อยก็มีเราคนหนึ่งที่ไม่ใช่แบบนั้น เราคบกับพิมพ์เพราะว่านิสัยพิมพ์นี่แหละ
ไอแน่ใจเหรอว่าคบกับพิมพ์เพราะว่านิสัยจริง
ทำไมเจนถึงถามเราแบบนั้นน่ะ เจนก็น่าจะรู้จักพิมพ์ดีไม่ใช่เหรอ เจนเป็นเพื่อนของพิมพ์มาก่อนไม่ใช่ไง
ๆก็เพราะว่าเจนรู้จักพิมพ์ดีไงล่ะเจนถึงถามแบบนั้น เจนถามไอจริงๆนะ ไอคบกับพิมพ์เพราะว่าอะไรเหรอ
ที่เราคบกับพิมพ์น่ะเพราะพิมพ์เป็นคนชี้ชีวิตเราไว้ เจนจำได้ไหมเมื่อ5 ปีที่แล้วอ่ะตอนที่เราจมน้ำที่มหาวิทยาลัยอ่ะ พิมพ์เขาเป็นคนช่วยชีวิตเราไว้
คุณ
พิมพ์ช่วยชีวิตเราไว้เหรอ
เอ่อ
ขอบใจพิมพ์มากๆเลยนะ
อืม เห็นไอซ์ปลอดภัยพิมก็ดีใจแล้ว เป็นไงบ้าง
อ๋อ เพราะว่าเหตุผลนี้เองเหรอ
เฮ้ย เราต้องรีบไปแล้วอะ งั้นเราเอาไส้กรอกแดง200นะ เดี๋ยวเจนรีบเอาใส่ถุงให้เราหน่อย เดี๋ยวเราสาย
แป๊บหนึ่งนะ เอาไปเลย ไม่ต้องจ่าย
เฮ้ย ไม่เป็นไร นี่ รับไว้ งั้นเดี๋ยวเรารีบไปก่อนนะ เดี๋ยวจะสายเอา ไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
ไงพิมพ์ ที่แท้แกก็โกหกไอมาตลอดเลยเหรอเนี่ย
ไงจ๊ะ ยังไม่ค้าขายไส้กรอก วันนี้ขายดีไหม แต่ว่าถ้าให้ฉันทายเนี่ย ก็น่าจะขายไม่ดี เพราะว่าก็คงไม่มีใครอยากจะซื้อกับคนอย่างเธอ ถูกไหม
นี่ไงพิมพ์ ฉันไม่ทำอะไรให้เธอนักหนาฮะ เธอถึงได้จงเกลียดจงชังฉันถึงขนาดเนี้ย
คนอย่างเธออะแค่ฉันเห็นหน้าก็หมดอารมณ์ละ
เธอก็มีชีวิตที่ดีแล้วนี่ ไม่ต้องมีอะไรอิจฉาคนอื่น แล้วเธอจะมารังควานฉันทำไม
แหม เธอพูดเหมือนฉันเนี่ยกำลังอิจฉาเธออยู่เลยนะ คนอย่างเธอเนี่ย มีอะไรให้ฉันอิจฉา เธอต่างหากที่อิจฉาฉัน เพราะว่าฉันเนี่ยได้คบกับไอซ์ คนที่แกแอบชอบมาตั้งนานไง และสุดท้ายเขาก็เลยจะคบกับฉัน แต่งงานกับฉัน แล้วก็ดูแลฉันอย่างดี ไม่ให้ฉันลำบากด้วย
ที่เขาคบกับเธอ เพราะว่าเธอโกหกเขาต่างหากล่ะ เธอโกหกที่ช่วยชีวิตเขา
นี่ แกพูดบ้าอะไรของแกอะ ฉันไม่รู้เรื่อง
ก็เรื่องที่เธอโกหกว่าเธอช่วยชีวิตเขาจากการจมน้ำไงล่ะ คนที่ช่วยชีวิตเขาขึ้นมาจากน้ำ ก็คือฉันต่างหากล่ะ ไอ้ เป็น ฟื้นสิไอ ไอไอ ไอฟื้นสิ ไอ ไอไอ ไอ ไอฟื้นสิไอไอ ไอ ไอ ไอ
เจนเกิดอะไรขึ้นอะ
ไอจมน้ำอะพิมพ์เฝ้าไอก่อนนะเดี๋ยวเจนไปตามคนมาช่วยก่อน
เอ้า เฮ้ยแล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ย เจน นี่ แกหุบปากไปเลยนะที่แกพูดบ้าอะไรของแกอะฮะ
ที่เจนพูดเป็นเรื่องจริงเหรอพิมพ์
ไอ้ มันไม่จริงนะ คุณอย่าไปเชื่อยายเจนนี่ยายเจนนี่มันโกหก มันอิจฉาพิมพ์อะมันต้องการทำให้เราสองคนเลิกกันนะไอ้
เจน ที่เจนพูดอ่ะคือเรื่องจริงใช่ไหม
ไม่จริงนะคะไอ้ ฉันเป็นคนช่วยชีวิตคุณจริงๆนะคะฉันเห็นคุณตกน้ำต่อหน้าต่อตาฉันฉันก็กระโดดลงไปช่วยคุณ
กระโดดลงไปช่วยเรางั้นเหรอ งั้นคุณช่วยตอบคำถามผมหน่อยได้ไหม ว่าทำไม คุณถึงไม่เปียกเลยสักนิด ถ้าคุณลงไปช่วยผมจริง ผมพอจะรู้วิธีพิสูจน์แล้วแหละว่าใครลงไปช่วยผมจริง เจนบอกว่าช่วยเราตกน้ำใช่ไหมงั้นเจนก็ตอบมาได้ ว่าทำไมเราถึงตกน้ำ
เจนตอบได้อยู่แล้ว เจนจำได้ดีเลยแหละ วันนั้นที่ไอตกน้ำเพราะว่าไอทำปิกีตาร์หล่นลงไปในคลอง
เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย เจนเป็นคนช่วยชีวิตเราจริงๆด้วย พิมพ์ คุณทำแบบนี้ได้ไง คุณโกหกผม คุณทำให้ผมเข้าใจผิดว่าคุณเป็นคนช่วยชีวิตผม และทำให้ผมได้คบกับคุณและก็แต่งงานกับคุณ คุณโกหกผมมาตลอด5 ปี คุณทำแบบนี้ได้ไงอะพิมพ์
ไอ้ พิมขอโทษที่พิมโกหกแต่ว่าเรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วว่า ยกโทษให้ฉันเถอะนะ ไอ้ตอนนี้เราสองคนก็แต่งงานกันแล้วนะคะ
ไม่อะพิมพ์ ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยความโกหก สุดท้ายคุณก็ต้องโกหกมันตลอดไปอะ คุณโกหกผมมามากพอแล้วพิมพ์ ไปโกหกคนอื่นต่อเถอะ
ไอ้พูดแบบนี้หมายความว่าไงอะ ไอ้อย่าบอกนะ ไว้จะเลิกกับพิมอะ ไม่นะไอ้ เราคบกันมาตั้งนานอะคุณจะมาบอกเลิกพิมเพราะยายอ้วนนี่เหรอ
หยุดว่าเจนได้แล้วพิมพ์ คนที่ผมค้นพบตั้งแต่แรก คือเจนไม่ใช่คุณ
ไอ้ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ไอ้คิดว่าไอ้คบยายนี่ลงจริงเหรอ
ใช่ เพราะว่าเจนเขาเป็นคนดีไง ถึงว่าภายนอกเขาจะเป็นยังไงแต่ภายในเขาก็คือคนดี แต่คนที่สวยแค่ภายนอกอย่างคุณน่ะ หาความจริงใจไม่ได้เลย คุณน่ะ คือฝันร้ายของผม ผมขออย่า
แล้ววันหนึ่ง แกจะเสียใจทำแบบนี้กับฉัน พวกโง่
เราขอโทษนะเจนที่โง่มาตลอด5 ปี
ไอไม่ต้องขอโทษเจนหรอก ไอไม่ได้ทำผิดอะไร นั่นไอจะทำอะไรอ่ะ
ขอให้เราได้ชดใช้สิ่งที่เสียไปคืนให้เจนเถอะ